มาจ้า ใครชอบกินมะม่วงน้ำปลาหวานนะคะ กินมะม่วงน้ำปลาหวานกับน้ำฝนจ้า มะม่วง เห็นสีสันแนวนี้ส้มอยู่เด้อจ้า ว้าว มะม่วงน้ำปลาหวานทำเอง สำหรับคนชอบกินน้ำปลาหวานนะคะ คลิปนี้น้ำฝนมีวิธีการทำน้ำปลาหวานแบบง่ายๆนะคะ ติดตามชมได้เลยจ้า อุปกรณ์ที่ใช้ทำน้ำปลาหวานนะคะ หอมแดงซอยนะคะ ปอกเปลือกแล้วก็ซอย กุ้งแห้ง น้ำตาลปี๊บ หรือว่าน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกของเรา พริกสดหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เล็กใหญ่ก็ตามใจคนทำเลยนะคะ ผงนัว น้ำปลา เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ให้เตรียม ให้ใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าในกุ้งแห้งอ่ะ มันเค็มอยู่แล้ว เราจะใส่น้ำปลาประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ เพื่อว่าไม่ให้น้ำตาลปี๊บของเรามันไหม้นะคะ เวลาเราตั้งไฟ แล้วเราก็ไปตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ แล้วเราก็มาคอยคนให้น้ำตาลมันละลาย ถ้าน้ำตาลมันมีปริมาณที่เยอะมาก แล้วก็ใส่น้ำปลาไปอีกก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่าใส่เยอะ เพราะว่าในกุ้งมันเค็มอยู่แล้ว จะเห็นได้ว่า พอน้ำตาลเริ่มละลายแล้ว มันก็จะเป็นสีใสๆ พยายามคนเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ากลัวน้ำตาลมันจะไหม้ก้นหม้อค่ะ คนจนน้ำตาลปี๊บมันใสนะคะ จะเห็นได้ว่าน้ำตาลปี๊บเริ่มใส รอให้เดือดอีกสักหนึ่งครั้งก็ปิดไฟได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำปลาหวาน เอาลงจากหม้อ นี่ยังร้อนๆอยู่นะคะ ทิ้งไว้ให้เย็นน้อยนึงแล้วก็มาทานได้นะ ถ้าเย็นน้อยนึงมันก็จะเหนืดเหนืดน้อยนึงเนาะ ว้าว ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆเลยนะคะ น่ากินหอม ใครชอบกินมะม่วงน้ำปลาหวาน ลองทำสูตรของน้ำฝนได้เลยนะคะ แซ่บค่ะ ทำเองสามารถทำเองได้นะคะ